ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันจันทร์ของอาทิตย์ที่หนึ่งเทศกาลมหาพรต ข้อใหญ่ใจความจากหนังสือเลเวนิตินั้นก็บอกกับเราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสให้บอกชุมชนชาวอิสราเอลทั้งปวงว่าท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ เพราะ เราก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับพระเจ้าของท่านเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะต้องไม่ลักขโมย ฉ้อโกง หรือพูดเท็จต่อกัน ท่านจะต้องไม่สาบานเท็จโดยใช้นามของเรา นี่แหละครับ ข้อความสั้นๆ แต่ก็สอนเรา ว่าถ้าจะอยู่ด้วยกันอย่างดีนั้น จะต้อง มีเป้าหมายในการที่จะเป็นคนดี จะไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น ไม่ลักขโมยเนี่ย พอก็เคยพูดกับเด็กคำสอนว่า คนทุกวันนี้พูดคำว่ารักไม่เป็นมักจะว่าลัก ลักนี่ก็คือลักขโมยนั่นแหละครับคือเห็นแก่ตัวไม่ใช่ไม่ใช่ตรงกับที่รักรักนั่นก็ต้องให้รักนั่นต้องเสียสละแต่เห็นแก่ตัว ลักขโมยนี่ก็คือคนที่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น ฉ้อโกงอย่างนี้สมัยก่อนก็เป็นก็เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้มนุษย์เราก็เลยไม่ได้พัฒนาเท่าที่ควรนะครับ ก็เห็นพูดกันไปพูดกันมาว่าถ้ารัฐบาลไทยของเราไม่มีการฉ้อโกงเนี่ย ถนนหลายสายก็คงจะปูด้วยทอง แต่คราวนี้เมื่อมีการฉ้อโกงก็กินกันทุกด้าน ก็เลยสิ่งที่มันได้ออกมาก็ถนนพระจันทร์บ้างถนนพระอาทิตย์บ้างมันก็เลยทำให้คนที่เดินทางทุกทีก็ต้องบ่นว่าหรือว่าสวดให้เลยก็คือแช่งด่าไปตามๆกัน อันนี้ก็ไม่ใช่แต่เรื่องเดียวนะครับพี่น้อง รู้สึกว่า มีการ รณรงค์ในช่วงนี้สอนเด็กทุกโรงเรียนเลยว่าโตขึ้นจะไม่โกง พอฟังแล้วรู้สึกโอ้โห ก็แสดงว่าทุกวันนี้มีโกงใช่ไหมล่ะแล้วทุกคนก็บอกใช่ แล้วอย่างนี้จะให้เด็กไปไปเห็นตัวอย่างที่ไหนล่ะ โตขึ้นมาจะไม่โกงเป็นไปไม่ได้ในเมื่อคนที่เดินอยู่ข้างหน้ามันไม่เดินไม่ตรงอ่ะ ใช่ไหมพี่น้องว่า พูดเท็จต่อกันนี่ก็เหมือนกันแหละ ในสภานี่ก็เป็นแหล่งหนึ่งที่เราได้ยินหลายครั้งว่าต่อว่ากันอย่างมโหฬารว่าอีกฝ่ายหนึ่งพูดเท็จ บางทีในชีวิตของเราเองก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละครับ เรา มีการสาบานมีการอะไรสารพัดเนี่ยทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่น่าทำ ฉะนั้นเราจะต้อง เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างที่พระเป็นเจ้าเชิญชวนเราในวันนี้ ฉะนั้นพระวรสารนั้น พระเยซูเจ้าพูดกับบรรดาศิษย์ว่าถึงวันสุดท้ายนั้นพระเยซูเจ้าจะนั่งบนบัลลังก์แล้วก็มนุษย์ทั้งหลายก็จะมาอยู่ต่อหน้าพระองค์ก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองข้าง ไม่ใช่แบ่งเล่นๆนะครับแต่แบ่งจริงก็คือพวกหนึ่งพวกหนึ่งนั้นรอดอีกพวกหนึ่งนั้นไม่รอด และพวกที่อยู่เบื้องขวาและพวกที่อยู่เบื้องซ้ายพระองค์ก็จะพูด ต่างกัน นะว่าเวลาที่ เราลำบากเวลาที่เรากระหายเวลาเราหิวเวลาเราไม่มีเสื้อผ้าเราไม่ หรือว่า อะไรต่างๆนานาเนี่ย พวกเจ้า ได้มาช่วยเรา แล้วพวกนั้นก็บอกไม่เห็นมีพระองค์มาหาเป็นตัวเป็นตนเลยว่าพระองค์มาหาพวกเรามิฉะนั้นเราจะทำดีกว่านี้อีก ดูสินี่ แต่อีกพวกหนึ่งนั้นบอกว่าไม่เห็นเลยเนี่ยไม่เห็นพระองค์มาเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำต่อคนอื่นเนี่ยก็คือคนหิวเหรอหิวต่อไปคนติดคุกเหรอให้ติดคุกต่อไปคนคนเจ็บเหรอคนป่วยเหรอให้อยู่คนเดียวถูกต้องอะไรทำนองนี้แล้วพระเยซูเจ้าก็จะบอกว่า คนที่ ต้อนรับพระองค์ ในตัวของคนอื่นนั่นแหละคือคือคนที่จะเอาตัวรอดไปสวรรค์ ส่วนคนที่มองเห็นคนอื่นๆทั้งหลายไม่เห็นพระเยซูเจ้าในตัวเขานั้น ไม่ได้กระทำดีนั้นก็จะไม่รอด ก็เป็นการบอกข้อสอบชัดเลยพี่น้อง เวลาที่คนขึ้นไปบนเวหาเนี่ยพี่น้องขึ้นไปสิบกิโลยี่สิบกิโลร้อยเลยไปอีก ที่พวกดาวเทียมขึ้นไปเนี่ย ก็มีการมองลงมานะครับ เหมือนกับคนหนึ่งที่ เขียนจากประสบการณ์ว่านี่ขึ้นไปดวงจันทร์แล้วก็มองลงมาจากบนดวงจันทร์นั้นลงมองลงมาก็เห็นเห็นสิ่งหนึ่ง เห็นสิ่งหนึ่งเท่านั้นเองก็คือกำแพงเมืองจีนกำแพงเมืองจีนเนี่ยเป็นกำแพงที่ใหญ่และยาวหลายร้อยกิโลพี่น้องเป็นพันกิโลอ่ะ แล้วมองจากดวงจันทร์นี้ก็จะเห็น กำแพงเมืองจีนนี่แหละ คราวนี้ พวก ผู้นำคนจีนทั้งหลายเวลานั้นก็บอกว่าโอ้ เราทำกำแพงเมืองจีนนี่สูงแล้วก็มีการป้องกันทุกทิศทุกทางเนี่ยไม่มีใครสามารถที่จะมาตีเราได้ แล้วก็ ที่พูดไปอย่างนี้ ก็ด้วยความมั่นใจ แต่ในที่สุด ในที่สุดข้าศึกเข้ามาได้พี่น้องว่าไง ที่เข้ามาเพราะอะไร เข้ามาเพราะติดสินบนกับคนเฝ้า กำแพง แล้วก็เอาเงินให้คนเฝ้ากำแพงก็ตัวเองก็ขึ้นมาแล้วก็ไปตีจนประเทศจีนในช่วงนั้นก็มีการแบ่ง ราชวงศ์ต่างๆแล้วก็มีการตีกันไปตีกันมาจนในที่สุดก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ทั้งที่น่าอ่านและไม่น่าอ่านนี่นะครับ พี่น้องครับเราคริสตชนก็ มีกำแพงที่ใหญ่ ของความเชื่อนี่นะครับ ในหัวใจของเรา เรามีกำแพงใหญ่ในหัวใจของเรา เป็นพระพรอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่ ประกันเราว่า ถ้าหากเราตาย ก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราพลัดพรากไปจากพระเป็นเจ้าได้ ทำให้เรา ไม่มีใครสามารถที่จะทะลุทะลวงเข้ามาได้ แต่เมื่อได้ปีศาจมาได้ยินเช่นนี้นะครับมันทำอะไร มันก็ ไม่ ไม่ตีเรา ตรงๆเลยไม่ตีเราตรงๆมันจะหาวิธีการ ครับ มันก็จะให้ให้ให้สินบนแก่คนที่เฝ้าประตู แล้วก็แทรกซึมเข้ามาในหัวใจของเรา แล้วก็ เอ่อเข้ามาแบบนิ่ม ไม่ทำให้เราสะเทือน อืม ก็มีวิธีเดียวเท่านั้นที่เราจะสามารถต่อต้านมันได้ก็คือการเรียนแบบอย่าง ความศักดิ์สิทธิ์ของพระเป็นเจ้าอย่างที่พระองค์บอก แล้วเราก็ จะสามารถเป็นคนดีได้ มิฉะนั้นปีศาจมันมีวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยแพ้อย่างหลุดลุ่ยเลย ก็คือ มันค่อยๆเข้ามา มันเข้ามาในสิ่งที่สวยงาม บางทีเริ่มต้นสวยงามแต่ทีหลังจะเห็นว่าเป็นความเลวทรามทั้งหมดนั่นแหละ มีเล่ห์มีกลเยอะแยะเพราะปีศาจมันเรียนรู้ตั้งแต่อ้อนแต่ออกตอนที่เป็นเทวดาอยู่ นะครับ ดังนั้นเพื่อจะเป็นมนุษย์ที่แท้จริงเนี่ยเราจะต้องมีความตระหนักว่าเรามีความอ่อนแอตามภาษามนุษย์นะ แล้วก็ไว้ใจว่า ความอ่อนแอนี้สามารถที่จะชนะได้อาศัยความ ช่วยเหลือจากพระเป็นเจ้าก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขครับพี่น้องครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง